ดีเพื่อนๆไอ้นี้เป็นปาล์ม เอ็ม แอล หนึ่งหกหนึ่ง นะครับหรือว่ายังกัมบินั่นเอง ดูนะไอ้นี่คือทลายที่ออกชั้นที่หนึ่งเลย นะครับเขาไม่เน่านะไอ้นี่สองปีกว่า น่าจะสองปีห้าเดือนนะครับไม่เน่า นะครับแต่ว่าลูกมันเล็กนะครับลูกมันเล็ก เดี๋ยวพาไปดูซีราดนะครับ ไอ้นี่เป็นปาล์มส้มต้นนี้ปาล์มส้มผมจำได้เป็นยังกัมบิ นะครับสองปีห้าเดือนส่วนซีราดต้นนี้ นะครับไอ้นี้สามปีนะครับสามปี ซีราดนี่ออกทลายดกมากนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไม่ได้เก็บเกี่ยวได้นะครับเพราะว่ามันมันเน่านะครับนี่ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะครับอันนี้คือห้าชั้นแล้ว นะครับของซีราด ก็คาดว่าชั้นเนี้ยชั้นเนี้ยน่าจะได้เก็บ น่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับสามชั้นแรกส่วนมากจะเน่านะครับคนปลูกซีราดไม่ต้องซีเรียสนะครับ เลี้ยงให้คอใหญ่ได้เลยนะครับหรือ